ปาโบล เนรูดา กวีผู้เปลี่ยนแปลงโลก สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะเดินทางไปกับชีวประวัติและมรดกทางวรรณกรรมของปาโบล เนรูดา กวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งอเมริกาใต้ที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชีวประวัติ เส้นทางแห่งความเป็นอัจฉริยะ กำเนิดและช่วงเยาว์ เนรูดาเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ประเทศชิลีท่ามกลางความยากจนแต่มีพรสวรรค์ทางวรรณกรรมอันน่าประหลาด เส้นทางชีวิตทางวรรณกรรมและการเมือง ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวทางสังคม ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์เสรีภาพและความยุติธรรม บทกวี หัวใจของการต่อสู้และความรัก หลักการสำคัญในงานเขียน หนึ่ง พลังแห่งความรัก ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกอย่างลึกซึ้ง สร้างภาพแทนความรักที่บริสุทธิ์และทรงพลัง สอง การต่อสู้ทางสังคม วิพากษ์วิจารณ์ความอยุติธรรม เรียกร้องสิทธิมนุษยชน สาม อัตลักษณ์ของอเมริกาใต้ นำเสนอวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของทวีป สร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้า คำประพันธ์สำคัญ ปรัชญาแห่งชีวิตคือ การรักคือเช่นดังลมหายใจ ไม่สามารถบังคับได้ การต่อสู้ คนเราสามารถตัดสินความเป็นมนุษย์ของตนเองได้จากวิธีที่เขาปฏิบัติต่อผู้อื่น เอกลักษณ์ทางวรรณกรรม งานเขียนมีพลังทางอารมณ์สูง ผสมผสานความเป็นส่วนตัวกับการเมือง ใช้ภาษาที่งดงามและทรงพลัง บทเรียนชีวิตจากเนรูดา หนึ่ง กล้าแสดงออก ยืนหยัดในอุดมการณ์ ไม่กลัวที่จะวิพากษ์วิจารณ์สังคม สอง พลังแห่งคำพูด ใช้วรรณกรรมเป็นเครื่องมือเปลี่ยนแปลงสังคม สร้างแรงบันดาลใจผ่านตัวอักษร สาม เรียนรู้และเติบโต พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แนวคิดที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ในชีวิต หนึ่ง กล้าแสดงออกอย่างมีเหตุผล สอง ใช้พลังแห่งคำพูดสร้างการเปลี่ยนแปลง สาม เคารพและเข้าใจผู้อื่น สี่ สำรวจตนเองอย่างลึกซึ้ง บทส่งท้าย มรดกแห่งความหวัง เนรูดาสอนเราว่าชีวิตคือการต่อสู้การรักและการสร้างสรรค์ เราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลก เพียงแค่เริ่มจากตัวเราเอง